สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับในปัจจุบันนี้ครับปี 2020 นี้นะครับเป็นยุคแห่งวิทยาศาสตร์นวัตกรรมเทคโนโลยีครับบางทีการที่เราจะวาดรูปเนี่ยไม่ต้องวาดเองนะครับใช้หุ่นยนต์วาดให้แทนได้ครับ แน่นอนครับผมพูดเปล่าๆอย่างนี้ไม่ได้ครับเพราะผมไปเจอสิ่งนี้มาครับ นี่คือหุ่นยนต์นักวาดรูปครับหรือชื่อภาษาอังกฤษคือ Side Crawl Walk Robot ครับวู้ 555INFINity ว้าวหุ่นยนต์กับศิลปะนี่นะครับคือบางทีมันดูไม่น่าจะไปด้วยกันได้นะหุ่นยนต์ถูกออกแบบมาให้ทำตามคำสั่งใช่ไหมครับส่วนศิลปะใช้จินตนาการของมนุษย์เรานะครับในการคิดเขียนวาดออกมาครับแต่เจ้าสิ่งนี้ครับคือหุ่นยนต์ที่สามารถวาดรูปได้ครับ คือหน้าปกเขาบอกมาแบบนั้นนะครับในรูปก็เห็นไหมครับกำลังสร้างผลงานศิลปะอยู่เลยเนี่ยเห็นไหมดู <laughs> ซึ่งก็พอเข้าใจได้นะครับเป็นผลงานศิลปะจากหุ่นยนต์มันก็คงจะแบบไม่รู้อ่ะฉันยังไม่รู้เลยต้องลองดูนะครับก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้วเนาะมาเรามาแกะกล่องดูกันก่อนนะครับว่าซื้อมา1กล่องมีอะไรบ้างแล้วไปทดลองใช้ทดลองเล่นลองดูกันเลยครับมาเลย อันดับแรกครับผมเพิ่งเคยเจอของชิ้นแรกในประวัติศาสตร์ที่ผมเคยค้นพบมาเลยนะครับไม่ใช่พูดถึงเป็นหุ่นยนต์วาดรูปนะหมายถึงว่าทุกด้านในกล่องนี้แม่งรูปเดียวกันหมดเลยครับดูนะนี่ ดู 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 เห็นข้างบนน่ะดูดิ ใช้รูปเดียวครับหากินในกล่องข้างล่างด้วยปะเนี่ย ดีนะข้างล่างไม่ใช่นะดูดิทั้งหมดเหมือนกันหมดเลยครับเขาบอกว่า make it on your own it's so fun and easy ครับลองทำเป็นแบบฉบับของเราเองนะครับสนุกและง่ายครับซึ่งเท่าที่ดูจากในรูปนี้นะเห็นไหมเป็นเหมือนหุ่นยนต์ที่ขาเป็นปากกาเมจิกนะครับเล็กๆนั่นนะแล้วมันก็สั่นไหมสั่น ก็เป็นรูปขึ้นมาอย่างเงี้ยซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะออกมาเป็นรูปได้ยังไงหรือว่าแค่เป็นแกะรอบๆแค่นี้ <laughs> ยังไงไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ต้องลองทำกันดูเนาะขั้นแรกเรามาแกะกล่องดูก่อนละกันนะครับ unboxing กันก่อนเลยว่ามีอะไรบ้างซื้อมาหนึ่งกล่องครับอันนี้บอกนี่ยังไม่ได้แกะเลยเห็นไหมก็เทปยังปิดดีอยู่หัวตูดบอกกันนะครับของอะไรก็ตามที่ผมซื้อมาผมไม่ได้เห็นพร้อมเพื่อนๆนั่นแหละครับเนี่ยในวิดีโอเนี่ยเห็นพร้อมกันตรงนี้เลยเนี่ยครับมาดูกันครับ เยี่ยมคู่มือคือบางทีของอะไรอย่างที่เราสั่งจากประเทศเพื่อนบ้านเราแบบแถบจีน <laughs> จีนอะไรพูดง่ายๆไม่ค่อยมีคู่มือครับเดี๋ยวมันมีคู่มือเป็นภาษาจีนนะครับอันนี้หายห่วงครับมีคู่มือให้พร้อมการต่อการประกอบแถมเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดด้วยครับ อย่างน้อยพอไม่ใช่ภาษาไทยให้เป็นภาษาอังกฤษก็ดีครับไม่ใช่ว่าเป็นภาษาจีนเลยนี่ตายตายอย่างเดียวเลยนะครับอ่ะเข้ามาดูกันก่อนแล้วกันนะครับในหนึ่งกล่องมีอะไรมาบ้างนะครับนี่ เราจะดูนี่ก็เนี่ยเป็นสี3สีนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวมอเตอร์เหมือนเล่นรถทามิยาสมัยก่อนนะอันนี้ก็ใส่ถ่านไฟฉายนะครับก็ต้องมีกับสวิตช์เปิดปิดไหม ใช่ครับอันนี้เป็นพวกน็อตพวกตัวต่อขาแล้วก็เป็นสวิตช์เปิดปิดนี่เห็นไหมต้องต่อให้ถูกนะเดี๋ยวงั้นเปิดไม่ติดนะครับแล้วอันนี้ก็เป็นพวกตัวมันนะเป็นตัวฐานเป็นหัวตาอะไรพวกนี้นะครับก็อุปกรณ์ต่างๆนานาเนาะนี่ครับซื้อมา1กล่องมือเท่านี้ครับคือพูดง่ายๆนะเขาเอาอุปกรณ์ทั้งหมดมาให้แล้วเราพร้อมเล่นได้เลยนะครับแค่ต้องใช้งานฝีมือในการต่อประกอบนิดหนึ่งนะครับฝีมือไม่พอต้องใช้ความรู้ด้วยนะจะได้แบบรู้ว่าต้องต่ออะไรยังไงบ้างนะครับแล้วก็ต้องใช้ถ่าน1ก้อนครับเป็นถ่านขนาด 2A นะครับนี่โอเคถ้างั้นเรามาเริ่มทำกันเลยครับคู่มือมีพร้อมเดี๋ยวผมทำไปตามขั้นตอนในคู่มือนี้เป๊ะๆเลยแล้วกันนะครับเผื่อเพื่อนๆได้ดูวิดีโอผมอยู่แล้วซื้อไปเล่นเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องมาดูคู่มือนะครับดูวิดีโอผมแล้วก็ทำตามต่อไปเรื่อยๆได้เลยนะครับเยี่ยมโอเคไปเราไปลุยกันเลยครับ มาตรงนี้ครับผมขอแบ่งออกเป็น2ส่วนแล้วกันนะครับส่วนแรกนี่คือส่วนเกี่ยวกับการทำงานครับการต่อแบตเตอรี่สวิตช์เปิดปิดแล้วก็มอเตอร์ขาอะไรพวกนี้นะครับส่วนด้านขวาด้านนี้ก็คือพวกเรียกว่าอะไรอะตกแต่งทำรูปเป็นร่างเฉยๆพวกนี้ไม่สำคัญครับทำทีหลังสุดเลยเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นแบบแค่ให้สวยงามให้มันเป็นรูปเหมือนหุ่นยนต์ที่เราต้องการแค่นั้นครับแต่ที่สำคัญคือตรงนี้ครับเราต้องต่อให้ถูกต้องให้ได้นะครับเราศึกษาจากคู่มือไปพร้อมๆกันเลยนะครับนี่ครับเขาบอกว่ารูปตัวอย่างนะเสร็จแล้วต้องออกมาเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบไอ้เจ้าหัวเขียวๆตาถลุนๆนะครับแล้วก็มี3ขาเป็น3สีประมาณนี้นะครับโอ้โหดูตัวที่เขาเอาเชื่อมกับขาเลยครับหนังกระติกครับ <laughs> โอ้โหโอ cool มากเลยเนี่ยครับ ในขั้นตอนแรกนะครับให้ต่อวงจรเข้ากับมอเตอร์ตัวนี้ก่อนนะครับก็จะมีนะครับตัวที่ใส่ฐานนี้สวิตช์เปิดปิดกับมอเตอร์อันนี้ครับเราต้องเชื่อมต่อ3อันเข้าด้วยกันครับซึ่งเขาทำให้เราเรียบร้อยแล้วครับนี่เขามีสายไฟเขาปลอกมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยเราแค่พันเข้าไปตามช่องแค่นี้เองครับจบเลยมี3เส้นนะครับการต่อตามรูปแบบนี้นะครับถ่านไฟฉายเข้าสวิตช์1ข้างแล้วก็ออกอีก1ข้างสีแดงเหมือนกันเข้ามอเตอร์มอเตอร์ก็ต่อ2ข้างในกระดำแค่นี้ครับง่ายๆชิวๆครับงั้นขั้นแรกเราทำตรงนี้ก่อนเลยนะครับดูที่การต่อตรงนี้กันนิดนึงนะครับการต่อสายไฟพวกนี้ง่ายมากครับเราแค่พันเข้าไปครับเราเอามาเชื่อมให้ชนกันแล้วก็แบบงอพันได้เลยครับแต่ซึ่งเหมือนอันเนี้ยมันสั้นเกินไปครับน่าจะต้องยาวกว่านี้นิดนึงนะครับวิธีการปอกสายไฟแบบถ้าเกิดไม่มีครีมปอกนะก็ง่ายๆครับใช้กรรไกรได้เลยครับอันนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูเหมือนอย่างนี้ต้องปลายสายไฟอย่างนี้ครับแล้วก็กรรไกรแบบกัดลงไปเบาๆนะเบาๆเบาๆเบาๆให้มันขาดรอบๆด้านนะครับก็ลอกออกได้เลยครับนะ ขาดรอบๆด้านแล้วก็ลอกออกได้เลยครับนี่เห็นไหมมันก็จะยาวขึ้นครับจะเอายาวขนาดไหนก็ตามที่เราต้องการเลยครับแต่ยาวคือก็ยาวขนาดที่มันพันได้อะเหมือนอย่างอันนี้นะครับนี่การต่อต้องเป็นรูปแบบนี้นะครับนี่ที่ใส่ถ่านใช่ไหมครับสีแดงต่อด้านหนึ่งปุ๊บแล้วก็สีแดงนี่พันอีกด้านหนึ่งแล้วก็ต่อกับมอเตอร์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะเหมือนอันนี้ยาวแล้วใช่ไหมเห็นไหมให้ยาวนี้ก็สบายครับแล้วก็งอโค้งเข้ามาแล้วก็พันได้บิดได้เลยครับปึ๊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 บประมาณนี้ครับนี่ต่อง่ายๆแบบนี้เลยนะครับด้านก็เช่นกันอันนี้คือเขาตัดมาให้แล้วก็จริงอ่ะแต่ผมรู้สึกว่ามันสั้นเอ้าขาดเนี่ย แรงเกินครับตัดแรงเกินขาดเลยเราต้องใจเย็นๆครับค่อยๆตัดนะครับตัดเบาๆค่อยๆเล็มๆนะครับถ้าตัดแรงเกินมันก็ขาดแบบผมเมื่อกี้นะเห็นไหมพลาดพลาดพลาดปึ๊บ นี่ประมาณนี้ก็พันเข้าไปแบบง่ายๆนะครับม้วนโค้งเข้ามาแล้วก็บิดแค่นั้นครับเสร็จเลยนี่ครับพอเสร็จแล้วก็ทั้งสองด้านเชื่อมเข้ากับมอเตอร์แค่นี้จบแล้วครับโอ้โหมันจะง่ายอะไรขนาดนี้เนี่ย แล้วตอนนี้คือเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับส่วนของแผงวงจรครับตรงนี้ผมทำได้เพื่อนๆก็ต้องทำได้แน่นอน 100% ครับจากนั้นก็พักไว้ก่อนครับไปทำส่วนต่อไปในขั้นตอนที่4ต่อนะครับนี่อันนี้ครับที่ตัวฐานและขาครับ อันดับแรกที่แผ่นนี้ให้ดูดีครับมันจะมี2ด้านครับด้านที่เป็นตุ่มขึ้นกับด้านที่เป็นแนวเรียบนะครับให้เอาด้านเรียบขึ้นบนนะครับด้านตุ่มนี้จิ้มลงพื้นข้างล่างอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาขาทั้ง3ขามาต่อตรงนี้ครับต่อซึ่งเนี่ยมันมีรูเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็เลือกเลยจะเอารูไหนแล้วก็ขันน็อตลงไปได้เลยครับแต่ตรงนี้ครับวิธีที่จะทำให้ดีที่สุดให้เฟี้ยวที่สุดครับนี่ในตัวอย่างครับเห็นไหมครับทั้ง3อันต้องอยู่ในองศาที่เท่ากันเป๊ะๆมุมเท่ากันเป๊ะๆครับซึ่งจากที่ดูรูปนะ ไอ้ตรงนี้มันเป็นสี่เหลี่ยมไงถ้าเกิดมันเป็นสี่ขามันก็จะง่ายไงตรงตรงใช่ไหมพอเป็น3ขาเนี่ยแหละโอ้โหผมว่าใช้วิธีนับจุดเอาก็ดีนะครับคือนับจุดได้เท่าไหร่แล้วก็หาร3น่าจะ work นะครับลองดูดีกว่านอกสุดเนาะโอเคเราจะเพาะรูนอกสุดนะครับว่ามีกี่รูเรามาดูกันนะครับเริ่มจากนี้ครับที่เริ่มเหมือนงงอ่ะโอเคหนึ่ง มีทั้งหมด40จุดครับว้าว40จุดหาร3เฮ้ยหาร3ก็ไม่ได้อีกเพราะว่าไอ้ตรงนี้มันเป็น2รูครับต้องเจ็บ2อันก่อนอย่างนี้เนาะ
6.5 hours later.
ซึ่งผมได้ลองคิดคำนวณดูแล้วนะครับพอเราใส่ขาหนึ่งมันเป็น2อันใช่ไหมครับขาต่อไปต้องห่างไป12จุดครับนับไป12จุดแล้วก็ปัก12จุดแล้วปักอย่างนี้ครับมันจะครบรอบเท่ากันพอดีเป๊ะครับทุกขาจะห่างกัน12จุดเป๊ะๆเลยครับว้าว โอเคงั้นเราก็ใส่ขาเข้าไปกันเลยครับตรงนี้ถ้าอยากให้ง่ายนะครับไขควงควรจะเป็นแม่เหล็กครับเพราะว่ามันเล็กมากจริงๆครับมือจับอะไรมันจะค่อนข้างยากนิดนึงครับถ้าเป็นแม่เหล็กมันก็จะง่ายหน่อยนะครับ โอเคจริงๆตรงนี้ต่อเสร็จแล้วนะครับแต่มันเกิดข้อผิดพลาดนิดนึงครับคือความห่างของรูไม่เท่ากันครับบางรูมันห่างกว่าเพื่อนครับนั่นแปลว่าถ้าเรานับไปตกตรงรูนั้นมันจะใช้ไม่ได้พอดีครับทำให้ผมต้องเลื่อนมาอย่างละ1รูครับ มีอย่างนี้ด้วยนะครับแทนที่จะทำให้เท่ากันทุกรูมันจะได้ง่ายต่อคนทำใช่ไหมเนาะ และโอเคเสร็จเรียบร้อยครับทั้งหมด3ขาตรงนี้ครับคือจริงๆมันไม่สมบูรณ์แบบ 100% นะครับสองฝั่งนี้ห่างกัน11จุดและด้านนี้เป็น12จุดนะครับนั่นแปลว่าเอาอันนี้เป็นด้านหน้าแล้วกันเนาะเพราะว่ามันจะใหญ่กว่าเพื่อนเป็นอย่างรูปที่ตัวตาเนี่ยให้ตามันหันออกด้านหน้านี้แล้วกันนะครับเอาเป็นอย่างนี้เนาะโอเคนี่ส่วนขาเสร็จแล้วนะครับในขั้นตอนที่4นะนี่ไปเราดูขั้นตอนต่อไปครับ ต่อไปดูขั้นตอนที่5นะครับนี่ก็คือใส่มอเตอร์เข้ามาในลำตัวเขียวๆครับนี่ตรงนี้เขียวของเราเขาปิดมาให้อยู่ครับแล้วก็ ถอดออกก่อน ปึ๊บ พอได้อย่างนี้แล้วก็ใส่มอเตอร์เข้าไปครับปึ๊บให้มันแบบท่วมออกมาอย่างนี้เลยนะตามรูปนี้เลยนะครับ ท่วมมา จากนั้นก็เป็นขั้นตอนที่ 6 นี่ครับเริ่มประกอบเป็นรูปเป็นร่างเข้าตัวแล้วนะครับจัดไปครับซึ่งในการต่อเข้าตรงนี้มันจะยุ่งยากนิดนึงครับบอกเลยครับยุ่งยากสักนิดหนึ่งนะครับก็เรียงลำดับต้องเป็นอย่างนี้นะครับตัวที่ใส่ฐานอยู่ด้านหลังตัวที่เป็นหัวเราอยู่ตรงนี้และไอ้เจ้าสวิตช์เปิดปิดเนี่ยเป็นปากอยู่ข้างหน้าอย่างนี้นะครับซึ่งตรงนี้สายไฟมันก็จะยุ่งเหยิงหน่อยเห็นไหมแต่ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าดูในรูปตัวอย่างเห็นนะสายไฟก็ยุ่งเหยิงเหมือนกันไม่เป็นไรครับทำได้ครับขั้นแรกเราก็เริ่มขันน็อตที่ตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับซึ่งเมื่อกี้ผมลองดูแล้วครับผมว่าเอ๊ะทำไมรูมันใหญ่ๆจังครับซึ่งก็จริงด้วยครับเราไม่สามารถขันน็อตให้รูนี้อยู่ได้เห็นไหมครับน็อตมันหล่นลงมาครับแสดงว่าน็อตที่เขาแถมให้มาเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับกับตรงนี้เราต้องหาน็อตของเราเองที่หัวมันใหญ่หน่อยครับซึ่งพอดีเลยครับผมมีอยู่ นี่ต้องหัวที่มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับเพื่อที่มันจะติดรูนี้ไว้ได้นะครับนี่แหละครับคือการสนุกของการทำงาน DIY แบบนี้ครับบางทีมันไม่ได้ตามที่เราคิดเสมอไปครับหรือว่าแบบเนี้ยเขาเตรียมมาให้อย่างนี้อย่างนี้แต่ว่าทำจริงเอามันไม่ได้ครับเราก็ต้องหาวิธีแก้เอาเองครับซึ่งวันนี้ค่อนข้างโชคดีที่ผมมีน็อตไซส์ที่ได้พอดีเลยนะ นี่ตรงนี้ก็จะได้แล้วครับถ้าเป็นน็อตเขาไม่ได้นะครับต้องหามาใส่เองนะครับเพื่อนๆตรงนี้ตัวหนึ่งจากนั้นเราก็เอาตรงหัวครับวางไว้ตรงกลางอย่างนี้ส่วนสวิตช์ไฟนี่ก็แปะลงไปตรงกลางตรงนี้ครับซึ่งตรงนี้เพื่อนๆจัดเอาได้นะครับจะตัดสายไฟแบบไหนแล้วแต่เลยครับผมก็ขี้เกียจจัดนะก็คือเนี่ยอันนี้ใช้อันนี้เป็นกาวสองหน้าใช่ไหมโอเคอันนี้เป็นกาวสองหน้าครับใช้กาวสองหน้าแปะทั้งสองไปเลยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับนี่ต้นปลายมอเตอร์ตรงนี้นะครับอย่าให้โดนพื้นเด็ดขาดนะครับเพราะว่าเนี่ยมันต้องหมุนนะครับมอเตอร์นี้มันต้องหมุนครับถ้ามันชนพื้นตรงนี้มันจะหมุนไม่ได้นะครับต้องกดลงไปนิดนึงครับอย่าให้มันเกินออกมาอย่างนี้ไม่ได้นะงั้นมันหมุนติดนะครับเดี๋ยวติดกาวสองหน้าก่อนอ่ะ เราซ่อนสายทุกอย่างไว้ข้างหลังเลยเฟี้ยวกว่าผมว่าปึ๊บไปก่อนแล้วก็ใส่ทุกอย่างเก็บไว้ข้างหลังให้หมดนี่นะให้ทุกอย่างมันอยู่ข้างหลังนี้ให้หมดเลยนะครับกดเก็บไปนี่เรียบร้อยครับต่อเสร็จแล้วครับจากนั้นก็เป็นการตกแต่งนะครับใส่ตรงหัวหมุนๆข้างบนเนี่ยครับตรงนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาเอาไว้ทำอะไรเหมือนกันนะแต่ก็ใส่ไปเขาให้ใส่ก็ใส่ไปตามนั้นนะครับแล้วก็ติดตาเข้าไปครับที่ด้านหน้าอุ้ยนี่ผมกดแรงจนเป็นหลุมเลยเนี่ยอุ้ยต้องระวังนะครับลืมไปมันเป็นโฟมอะต้องระวังนิดนึงนะนี่เรียบร้อยครับ เป็นไงเฟี้ยวป่ะตรงนี้พอดีเลยนะเพราะมันเป็นการเขียนหนังสือไงตามันต้องมองลงเหมือนมองลงเพื่อจะเขียนหนังสืออะไรประมาณนี้นะครับนี่เยี่ยมเกือบเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนสุดท้ายในการประกอบแล้วนะครับนี่ครับตรงขาครับส่วนสำคัญครับถ้าไม่มีขาไม่ได้เลยนะครับมันคือหุ่นยนต์สำหรับการวาดเขียนครับต้องเอาขาที่เป็นดินสอตัวนี้ใส่ลงไปครับซึ่งการใส่ครับนี่ครับผูกด้วยหนังกระติกครับโอ้โห อ่ะก็ผูกไว้ทั้ง3ขาเลยนะครับเวลาผูกแล้วก็ยื่นให้หัวปากกาเนี่ยเลยออกมาจากขาเยอะหน่อยนะครับเพื่อที่จะได้เปิดปิดฝาได้นึกออกไหมถ้าเราไปใส่สูงเกินมันก็ติดฝาใช่ไหมครับเวลาเปิดปิดจะลำบากใช่ไหมครับเรายื่นลงไปเลยนะให้ฝามันเกินลงไปข้างล่างนะครับประมาณอย่างนี้นะโอเค อ่ะตรงนี้ผมมองทำมา2ขาผมพอดูวิธีแล้วครับถ้าแบบทำธรรมดาไม่คิดอะไรนะครับก็เอาใส่เข้าไปอย่างนี้แล้วก็เอาเชือกผูกอย่างนี้ใช่ไหมครับปึ๊บแล้วก็บิดผูกบิดผูกอันนี้มันก็พอได้ครับแต่บางทีมันจะยากไปนิดนึงอีกวิธีนึงที่ง่ายกว่าก็คือนี่ทำด้วยมือก่อนเลยนะครับจับยางมาวนจะกี่รอบวนวนรอบหนึ่งเสร็จแล้วก็วนซ้ำอีกทีนี่มันจะเป็น8รอบครับมันอย่างแน่นเลยเห็นไหมแล้วเราก็สวมเข้าไปอย่างนี้เลยป้างนี่เห็นไหมแน่นเลยอันนี้แล้วแต่ครับว่าจะถนัดครับไม่มีปัญหาครับ ทีนี้เราก็ตั้งให้ตรงหน่อยครับเหมือนอย่างเงี้ยด้านหลังมันจะยาวไปด้านหน้า2อันเตี้ยเกินเห็นไหมครับแล้วก็ปรับแต่งนิดนึงครับด้านหลังเล็กลงก็ได้ ปึ๊บ ให้มันอยู่แบบแนวทาบกับพื้นนะครับหน้าก้มลงนิดหนึ่งก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับอันนี้คือการประกอบเสร็จแล้วครับออกมารูปร่างหน้าตาแบบนี้ครับเหมือนในหน้ากล่องเป๊ะเลยครับว้า เดี๋ยวเราลองเปิดเครื่องดูนะตรงนี้ก่อนนะค่อยไปทำใส่กระดาษนะกันนะครับแล้วก็หาถ่าน 2A 1ก้อนมาใส่ซะเลยใส่ที่ด้านหลังเขานะครับใส่เข้าไปเดี๋ยวลองเปิดเครื่องดูขำๆก่อนนะก่อนที่จะเปิดฝานะ เฮ้ย หมุนๆๆนี้เลยอ่ะเดี๋ยวมันไม่ได้ไปไกลมากเลยนะเห็นไหมโอ้ โอเคนี่นะครับแค่นี้มันจะหมุนแล้วมันไม่ได้ออกไกลนะนึกว่าแบบหมุนออกตกโต๊ะไม่นะมันจะวนวนวนอยู่อย่างนี้นะครับว้าวน่าสนใจครับมางั้นเราทำผลงานศิลปะในกระดาษจริงๆเลยเหรอครับดูนะครับว่าหุ่นยนต์วาดรูปของผมจะสร้างสรรค์ผลงานออกมาเป็นยังไงครับมันจะสวยกว่าผมวาดหรือเปล่านะครับมาดูกันเลยครับอ่ะมาครับตรงนี้คือผมไม่ค่อยแน่ใจขอบเขตการทำงานของมันนะครับก็เลยเอากระดาษ A4 มา2แผ่นเลยนะครับแต่เดี๋ยวผมจะลองทีละแผ่นละกันนะครับลองวางใน1แผ่นก่อนดูว่ากระดาษ A4 แผ่นเดียวเอาอยู่ไหมนะครับถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยเอาแผ่นมาซ้อนแบบนี้แล้วกันนะครับวางไว้ตรงกลางของแผ่นที่1ลองดูนะครับเอ้ยลืมเปิดฝา ปากกาสี ลองดูก่อนนะครับว่าแผ่นเดียวเอาอยู่หรือเปล่าครับไป ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว ออกแล้ว เฮ้ย คือมันค่อนข้างแบบไม่ค่อยอยู่นิ่งอะนะเดี๋ยวผมลองสองแผ่นนี้ มันเหมือนเน้นจะเดินไปอย่างเดียวไหมเดิน ไม่วนเหมือนตอนแรกเลยอ่ะไม่พอเปิดฝาแล้วมันไม่วนนะครับลองปรับขนาดใหม่น่าจะมีสีไหนผิดพลาดสักอันแหละนะอาจจะลองใหม่อีกรอบเอาใหม่อีกรอบลองดูใหม่อีกทีนะครับเอาไป เนี่ยมันจะเน้นเดินไปซะเยอะครับ ถ้าลองสังเกตมันเดินออกขวาเดียวไหมเนี่ยเดินออกขวาเดินไปทางสีเหลืองไง นะ แล้วค่อยๆช่วยมันจับไปเรื่อยแล้วกันอ่ะลองดูนะว่าทำเสร็จจะเป็นยังไง อ่ะเอาไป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  ผมว่าต้องเป็นกระดาษที่แผ่นใหญ่ๆมากคือกระดาษแผ่นเล็กมันก็ไปแล้วก็สุดไปก็สุดอย่างนี้ไงอุ้ยถ้าเกิดเป็นแผ่นที่ใหญ่มากๆนะผมว่ามันน่าจะไปได้ทั่วอย่างนี้เลยนะ เน้นออกทางสีเหลืองเป็นส่วนใหญ่เท่าที่ดูเห็นไหม เหมือนสีเหลืองนำไปก่อน สีเหลืองนำไปก่อนอย่างเดียวเลย เอาเฮ้ยมีโค้งได้ด้วยว้าว ไปแล้ว หรือตรงนี้สีเหลืองมันต่ำไปหรือสูงไปยังไงน่าจะมีผิดพลาดเดี๋ยวลองดูใหม่อีกทีอ่ะ ไป เอ้ยโค้งเองด้วยว้าวมันมีเซ็นเซอร์ไหมไม่น่าจะมีอะเนาะเพราะไม่ต่อตรงนี้ก็ไม่มีเซ็นเซอร์ไหนคือจึ๊บไม่มีนึกว่าจะหมุนกลับถ้าหมุนกลับได้นี่ใช่มีเซ็นเซอร์เลยแสดงว่าต้องเอาสีเหลืองอยู่ที่สีเหลือง ประมาณนี้เนาะพอได้แล้วนะ โอเคนี่ครับนี่คือผลงานที่สร้างด้วยหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับดูซิเป็นยังไงบ้าง ว้าวมันดู abstract มากดูเหมือนจะยุ่งเหยิงแต่ไม่ใช่นะครับเป็นเส้นทางโค้งแห่งทางช้างเผือกและดูมีพลังข้างในครับโอ้ยถ้าถามว่าศาสตร์การดูศิลปะแบบนี้ผมไปเรียนมาจากไหนครับบอกได้คำเดียวครับว่ามั่วครับ ไม่รู้ครับไม่ใช่ผมก็พูดไปมั่วไปแล้วครับนี่ก็เป็นประมาณนี้นั่นแหละครับอย่างน้อยก็สามารถสร้างผลงานศิลปะได้อย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆงงไหมครับว่าทำไมผมเรียกว่าเป็นผลงานศิลปะครับเพราะศิลปะไม่มีถูกไม่มีผิดครับมีแต่ว่าเป็นฝีมือของใครเป็นความคิดของใครต้องการจะสื่ออะไรออกมาครับนี่แหละครับคือความหมายของคำว่าศิลปะอย่างแท้จริงครับไม่ใช่บอกว่าเธอผิดนะเธอต้องระบายสีแบบนี้อย่างนั้นไม่ใช่นะครับอันนั้นไม่ใช่ศิลปะครับคำว่าศิลปะสำหรับผมแล้วควรจะต้องออกมาจากใจออกมาจากจิตวิญญาณออกมาจากสมองของเราล้วนๆครับไม่มีผิดไม่มีถูกครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่ากลัวที่จะทำงานศิลปะนะครับทำเลยครับลงมือทำคิดอะไรทำออกมาเลยไม่แน่เพื่อนๆจะเป็นปิกัสโซคนต่อไปก็ได้ใครจะไปรู้ เอาไปไกลแล้วผม วันนี้นะครับเรื่องหุ่นยนต์ของเรานี่เป็นอย่างนี้นะครับตัวนี้เฟี้ยวเปล่าเฟี้ยวเปล่าเป็นไงครับพอจะมีผมไว้ติดบ้านสักคนด้วยได้ไหมครับนี่ ว้าว เป็นไงล่ะครับความเฟี้ยวของเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้ครับต่อไปนี้ครับถ้าใครมาบอกว่าหุ่นยนต์ไม่มีทางสร้างศิลปะได้ไม่เป็นความจริงแล้วครับหุ่นยนต์ตัวนี้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วครับว่าสามารถสร้างผลงานศิลปะออกมาได้อย่างน่าเหลือเชื่อแบบนี้ยังไงล่ะครับเห็นไหมโคตรแอปแตกเลยครับ นะครับนี่ก็เป็นของเล่นเสริมการเรียนรู้อย่างหนึ่งนะครับมีลูกซื้อให้ลูกมีหลานซื้อให้หลานเล่นซะนะครับบอกเลยครับว่าเป็นอีกหนึ่งของเล่นที่มีประโยชน์มากๆเลยนะครับอย่างแรกเลยก็คือได้ใช้เวลาร่วมกันในครอบครัวนะครับพ่อแม่ต้องช่วยลูกทำด้วยครับลูกทำเองไม่น่าจะได้นะครับถ้ายังเล็กเกินนะถ้าโตหน่อยก็อาจจะได้มีปัญหานะครับสองคือได้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ครับได้รู้ว่าอ๋อการต่อมอเตอร์วงจรของไฟฟ้ามันเดินแบบนี้เปิดปิดแบบนี้เอาพลังจากฐานมาเข้ามอเตอร์อะไรอย่างนี้ครับได้รู้หมดเลยครับและสามครับฝึกให้มีจิตวิญญาณทางศิลปะครับเพราะของพวกนี้มันต้องทำแล้วดูมีพลังอยู่ข้างในครับ โอ้ยไปไกลเลยผมอ่านนี่ประมาณนี้นะครับประโยชน์ของมันก็สุดยอดมากนะครับอันนี้ถ้าถามผมซื้อที่ไหนครับอันนี้ไม่ได้ซื้อออนไลน์ครับผมซื้อที่ร้าน Mr. DIY นะครับผมพยายามหาร้านออนไลน์นะไม่ว่าจะเป็นใน Shopee หรือใน Lazada นะไม่มีเป็นรูปแบบนี้ครับจะเป็นรูปแบบอื่นอาจจะไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่ครับแต่ผมก็ทิ้งลิงก์เพิ่มเติมไว้ให้ใต้วิดีโอแล้วกันนะครับเผื่อเพื่อนอยากเล่นเจ้าหุ่นแบบนี้ครับแต่ลิงก์ที่ผมให้ไว้คือไม่ได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะมันจะเป็นหน้าตาแบบอื่นนะครับแต่เป็นแบบเดียวกันก็คือเปิดเครื่องแล้วก็แบบวืดวิ่งแบบนี้เหมือนกันนะครับถ้าอยากได้แบบนี้ต้องไปดูที่ DIY นะครับแต่ต้องเป็นสาขาใหญ่ๆหน่อยนะสาขาเล็กๆอย่างแถวบ้านผมเนี่ยไม่มีที่ผมซื้อมาจากกรุงเทพเลยเนี่ยโอ้โหเดินทางมาไกลเลยนะ โอเควันนี้นะครับวันนี้กับของเจ๋งๆที่ผมมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับอย่าลืมนะครับถ้าเพื่อนไม่อยากที่จะพลาดความสนุกและสาระแบบไร้ขีดจำกัดไปกับผมเพื่อนซี้ตัวแสบกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับและกดกระดิ่งข้างๆด้วยครับเวลาผมลงวิดีโอใหม่เพื่อนจะได้ไม่พลาดกันนะครับเพราะผมลงวิดีโอทุกวันไม่มีวันหยุดแล้วนะครับ365วัน365วิดีโอเลยนะจ๊ะเจอกันใหม่ได้อีกพรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับนี่มันคือศิลปะมันมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ <laughs>